สวัสดีค่ะ นี่คือทุเรียนทอด <laughs> ดูทุเรียนทอดกัน ทุเรียนทอดกันจ้ะ นี่วางไว้กิ๊กกิ๊กทุเรียนทอดที่แห้งแล้วไม่มีน้ำมันเลย มันต้องเป่าลมร้อนเลย มันแบบต้องทอดแบบไม่ใช้น้ำมันด้วย ยังว่ามันตรงว่ากรอบกรุบเลย เอ๊ะกรอบกรุบเลยเนี่ย เดี๋ยว ยังแอบ แบบนี้ได้นะ โอ้มีน้ำมัน 1% เนย 1% ทุเรียนก็7เกลือ 1% เชียวชุนชิม ทุเรียนทอดชายน้อย <laughs> เลิกกันแล้วบอกกูแล้วกัน <laughs> โอ้ย เลิกปะล่ะ พูดได้มันพูดได้ น้องคืออย่างนี้มันทำไม ใกล้หิวข้าวแล้วแหละ แล้วก็จะอ้วนเดี๋ยวนี้ อ้วนไม่กลัว ก็คือก๋วยเตี๋ยวที่สวนมัน4กล่อง 5กล่องมันอะ ใจจริงๆอะ ถ้าแทงมากกว่า ผมก็อยากตอนเช้ากินต้มจืดเลือดหมูโอ้ยเกือบกินหนอนใบชาแล้วทีนี้ดึบๆก็มีบ้างจริงๆมันตาเห็นเดียวนะ ต้องอะไรละเอียดนิดหนึ่ง ร้านนี้แม่งทำตกกระปุกข้างทาง ไทยบ้าง พูดถึงใจเราไม่คนเจอว่า พยายามน้ำเหลือรอบหน่อยหนอนหน่อย หนอนหนอนไม่รอมา คือไม่กินหนอน ไม่สั่งหนอนทอดไม่สั่งรถด่วน สั่งรถด่วนแล้วก็เอาหนอนมาใส่ ว้า แล้วช็อกตอนเช้า ถูกแล้ว ทำไม ทำไมอ่ะ อยู่แม่ไม่ได้ลูก น่าเอามากไอเด็กชายปลาเนี่ยน่าเอากว่าเยอะ น้ำมันหนึ่งเพลงเนี่ยก็ยังว่าหนึ่งเพลง นั่นไม่ดี ทุกอย่างกินทุเรียนทอดได้ปะ เอากล้องเขาลงได้ปะได้นะ เอาของกล้องก็ปะได้นะ เดี๋ยวนี้ได้แล้วนะถ้ามันก่อนไม่ได้เนาะ อืม พนักงานเขาตรวจก่อน ได้เหรอ ใช่ เขาเรียกเป็นโต๊ะ ตรวจของอะตรวจของก่อนเข้าไป แล้วก็จะชาร์จเพิ่มอย่างเช่นโออิชิก็จะขวดละ30 40 30 40 20 30 40 เดี๋ยวแบ่งปัน อยากกินหมูข้าวเหนียวว่ะ ตอนนี้ก็อ้วนเลย อยากดีอ้วนดิ อะไรวะ ว่าหน้าเหนียนยานไหม พรุ่งนี้มีไข่เป็นมัดเลยแบกจะไปเขา แล้วเดี๋ยว สบายตัว ทำงานอ่ะงานการทำอ่ะ คิดอะไรกับกาโรล่า ไอ้ผลิตภัณฑ์เนี่ยเคยจะกินแบบนี้มากกว่า จะกินเขาก็เลยซื้ออ่ะฉันว่านะ นี่ใส่มึงด้วย จริงขายของอ่ะ เราก็เราดื่ม ของห้าอร่อย มันไม่ใช่ว่าอะไรนะ เดี๋ยวให้ผมพูดแบบไม่ตอแหลนะ กับข้าวที่ ตอแหลบ้างก็ได้นะ <laughs> กับข้าวที่อยากกินจริงๆอ่ะ มันอยู่ตอนกลางคืนหมดเลย ตอนกลางวันไม่ค่อยอยากกิน เพราะว่า เขากับข้าวบ้านเนี่ย คือก็อยากกินแกงส้มกับผักอะไรอย่างเงี้ยที่มีผักเยอะๆอะไรแบบนี้เพราะว่าผลไม้มะละกอกินเยอะแอปเปิ้ลส้มสาลีกินเยอะมาก เยอะมาก มันว่า <laughs> ใจให้ฟรีเลย เจ๊ง ไม่เจ๊งการตลาดจะเรียนการตลาด ซื้อเราดิ กูขาย แล้วก็บริษัทมังค่ เหมือนฝันมีเงิน ตัวหลังเรื่องไหนมา หวังเรื่องไหนมา เดี๋ยวไปดูเรียนแบบเลย เอารักมาฝาก เป็นความรักจากชายคนหนึ่งส่งถึงตามไว้ พูดใจเอ็ดอะไรบ้าง ทำไมต้องใจเอ็ดบ้าง เผื่อขึ้นบ้างอะไรบ้าง จริง อยากขึ้นได้บ้างแล้วเหนื่อยอะมันใจ ทำไมอะเอา เหนื่อยนะขึ้นบันไดตัวใหญ่ขนาดนี้ พูดแล้วนะ ทำไมอ่ะ ตลกว่ะ เด็ดติ้งดีนะ ดู20คน ต้องดูกูเยอะอยู่แล้วมันเป็นกรรมนะจ๊ะ มันเป็นกรรมนะจ๊ะมีหูทิพย์ ฟังไม่มีกรรมนะรู้ยัง ต้องเอาประธานวุฒิสภามารองรับ มีกรรมต้องเอาประธานมารองรับ ไอ้หลวงอะมีกรรมนะเอาประธานวุฒิสภามารองรับ เดือนเป็นแสนรู้ยังมียังอะ สนใจป่ะ โอ้ยต้องทำแบบเหนื่อยแก่ๆมาถึงทำได้นะ โอ้โหตัวข้างๆหูผม กูก็แย่กูแย่สั่งมา เอาว่าทำว่าบอกว่าถ่ายผ้ากู อะไรอย่างเงี้ยฟังอยู่ยา เอาให้เราบอกไป ไอ้แบบนี้อยากได้นะหมอที่อยู่ในแบบเนี้ย บอกเลยอยากได้เหมือนกัน ตัวใหญ่ยาวมาก โอ้โหได้เลยรูปร่าง กรรมพันธุ์เขาดีคนเนี้ยจริง จริงเลยโห น่าเลยตามเนี่ย ไม่น่าเอาสกปรก ไม่น่าเอาสกปรก ไม่น่าเอาตรงที่ เขาซ่อนอยู่ห้องใต้หลังคา ซ่อนอยู่เหมือนซ่อนอยู่ห้องเล็กๆอะห้องเล็กๆข้างๆอะเห็นดู ใช่ใช่นั่นน่ะ ลดหุ่นดีกว่าช่วงนี้ แฟนได้แต่งงานแบบแต่งงานไม่ได้มีหุ่นที่แต่งยังไงเหรอไอ้บ้า ยังไง อ๋อคบหาดูใจกันหน่อย มาเอา ปรับไม่คุย ปรับไม่รู้อย่างนั้น เหมือนมีเงิน มาถึงฉันใช่ไหม จะแบบอะไรอ่ะ กำลังจะทำนู่นทำนี่พวกนี้ รู้สึก แย่แหละรู้สึกเหมือนจะตายอยู่ไม่รู้ว่าไหนจะตายก็เลยทำไปก่อน ทำให้รู้ว่ามีอะไร ให้รู้ความรักมีจริง บ้าปะเนี่ย ทำไมต้องแตกต่างวะ หรือว่าหน้าตาแตกต่างแล้ว ไม่รู้ไหม คนเท่าไหร่ไม่เข้าใจมันก็จะกัน หรือเขาอาจจะเข้าใจก็ได้ซึ่งไม่เกี่ยวกับเรา ไม่นินทากันใหญ่โตเลย โอ้โหแย่โอมเกิน โรงเรียนนั้นโรงเรียนอะไรอ่ะ ที่ใส่เสื้อมาเลยหนุ่ม ใส่สูททับเป็นสีฟ้า เหมือนคนมีร้อยล้านเลยเนาะ เหมือนคนที่เขามีร้อยล้านเลยอะทำตัวแบบนี้ เนาะ รู้อ่ะเอาคนที่ใส่สีฟ้าแต่คือเขาสวยนะ นั่นมันแตกต่างกับรัฐบาลเกินไปอ่ะทำไมต้องแตกต่างวะหรือว่าเขาไม่ต้องทำแต่ถ้ารวยก็เราก็จะไม่ต้องทำงาน เราแค่บอกเธอไม่ต้องทำงาน เราจะหาเรื่องฉัน เข้ามาอย่างเจ้า กวนคนนี้ ทาครีม เดี๋ยวพอ ต้องสวยเนาะ มาถึงอาจจะห้องวิดีโอนะไม่ได้หรอ มันชัดอ่ะ ชัดมันไม่สวยอ่ะ มันชัดเกินไป ชัดเกินไปแล้วหน้าเราเป็นคนที่มีรอยคล้ำรอยด่างรอยดำเต็มหน้าเลย เราเป็นคนที่มีรอยด่างรอยดำเต็มหน้าเราก็เลยไม่อยากอัด อย่างก็ อย่างตัวก็ใหญ่อะเอากึ่งเราก็อ้วนแล้วเออพ่อ ไข่หอยมันเลยราคา89ว่าจองแต่เขาไม่เลื่อนมา เหมือนว่าเขาซื้ออ่ะ เขาเรียกไข่หอยเม่นอ่ะ น้ำไข่หอยเม่น แล้วไข่หอยเม่นอ่ะ แล้วก็ไข่เหมือนว่า ชิ้นมันจะใหญ่กว่าทั่วไปอ่ะ3 เท่า หรือทั่วไป3 เท่า สะอาดกว่าทั่วไปเนาะ สะอาดกว่าทั่วไปไหม แล้วถามร้านขายลูกชิ้นเฉยๆนะ หมายถึงข้างนอกจะสะอาดกว่านะ ไม่หรอกเราไม่เห็นตอนเขาผลิตเฉยๆ ถ้าจริงๆนะสะอาดทุกร้านนะในความอันนี้คือความเข้าใจนะ ร้านไหนก็สะอาดแต่ว่า ไอตอนผลิตเนี่ยเราไม่เห็นเองแต่ห้างเนี่ยเขามาทอดให้เราดูไงเราก็เลยเห็น ต้องขายของให้เขาดูนะเขาถึงจะซื้อ หรอ ทันหรอ อยากกินอะไรหรอ เขาแอบกิน พ่อกับแม่ยังไม่อยู่บ้าน นะเขา ก็คือถ้าเขาให้ตังค์ใช่ปะ เราก็จะไปแอบกินนู่นนี่กับข้าวว่าบางที ร้านป้าที่เราเคยกินใช่ไหมข้างเขื่อน บางทีเราก็กินทีนี้ก็ จะไปอาบน้ำหรือว่ายังไง จะไปแปรงฟัน แปรงฟันไม่อาบน้ำแปรงฟันอย่างเดียว แล้ว ทรมานไหมไม่รู้ มาก ดีเกินไปนะเว้ย <laughs> เลย ตอนแรกฉัน มันไม่เชื่อว่ะ เอาว่าหลังเหอก็เชื่อเลยเหอโกหก ลูกค้าเขาเห็นเหอ เงาหัวแบบว่า ทำละเรื่องนั้นถูกทำให้ละด้วย นะก็เลยหมุดก็บอกว่าคนทั่วไปเนี่ยไม่มีความรักเลยเนาะคิดแบบนี้ ไม่มีความรักเพราะว่าคนที่จะมีความรักได้ต้องเกิดจากความทรมาน แบบว่าทรมานจิตใจตัวเองอะไรแบบนี้ว่าถึงได้รู้จักความรักไม่ใช่หมายถึงว่าใครๆก็มีความรักได้นะไม่ใช่นะ ไม่ใช่ แล้วฉันก็ถามตัวเองกลับว่าทำไมมึงต้องพูดคำว่าไม่ใช่ด้วยวะใช่อย่างเดียวก็พอไม่ใช่จะพูดทำไม หมายถึงว่าหงุดหงิดคำพูดนะถ้าพูดจะทำ พูดเนี่ยทำแน่นอนถ้าเขาทำแล้วแปลว่า ไม่เสแสร้งแน่นอนเพราะเขาทำอันนี้คือสิ่งที่ต้องรู้ เขาทำแล้วไงทำแล้วแปลว่าเขาไม่พูดแล้ว อันนี้อ๋อ ไม่ได้ตังค์เลยนะ <laughs> พูดไปพูดไป <laughs> จาก พี่น่าทนไม่ไหว เอารักมาฝาก เป็นความรักจากชายคนนี้ส่งถึงสามวัยขอ ไม่สนุกหรอก <coughs> ดูยัง เสียงดังเสียงดังอย่าไปดู เสียงดัง ฟังเสียงซาวอยู่ฟังเสียงพวกมันพูดนะเว้ยหงุดหงิดเปล่าๆเดี๋ยวกลับมาโง่ด้วย <laughs> จากใจ <laughs> พูดจริงอ่ะไม่ได้โกหกจริงๆ <laughs> แล้วไงต่อ ง่ายหันดิไอ้หันนะ ไอ้กินเลอร์ติดฟันทั้งติดทั้งเหงือกติดฟัน แต่ว่าทิ้งไว้ทำไมรู้ไหม แมลงเจาะปากโคตรอิจฉาฉันอิจฉาใครรู้ปะ ฉันอิจฉาลูกร้านทองมา <laughs> รู้สึกบอกว่าโหสบายว่ะอะไรที่สะอาดนี่เป็นอะไรที่ดีสุดอะโคตร จริงๆโคตรอิจฉา ถ้ามีตังอาบน้ำนี่คือดีสุดอะ มีค่าน้ำค่าไฟมีของกินนี่คือดีสุดเลยเว้ยให้แม่งโคตรด่าเลยชอบด่ามาเลยถ้าเกิดมีเงินกินอะด่ามาเถอะ ด่ามาดิ <laughs> แปรงฟันกันก่อน อ่านวิดีโอตลอดเลยนะ ก็มีหมูจิ๊บก็เหงาบ้างอะไรบ้าง <laughs>